สวัสดีค่ะ KK กาญจนา789 Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้ KK พาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวตลาดนัดนะคะ มารับชมนะคะผักนะคะเพื่อนๆ ผัก ลวกนะคะ ผักลวกแล้วก็อาหารนะคะ จะมีน้ำพริกนะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เดี๋ยว KK จะซื้อนะคะ1ชุดนะคะ ไปฝากเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวมารับประทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆเขาก็ตอนนี้นะคะ แม่ค้าพ่อค้าก็กำลังนะคะ กำลังเตรียมนะคะ อาหารที่เขานะคะจะขายนะคะเพื่อนๆ นะคะ ก็จะมีนะคะ ผักลวกนะคะต่างๆนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามายืนด้านนี้นะคะ แมงวันเยอะนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพ่อค้ากำลัง ร้อยสายไฟนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมีอะไรบ้างนะคะ เพื่อนๆมาดูนะคะ อาหารอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวตลาดนัดนะคะ ที่ลานเชิงทะเลนะคะ ตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตค่ะนะคะ ก็ใกล้นะคะ สถานที่ทำงานของ KK นะคะเพื่อนๆนะคะ แกงหอยขมนะคะเพื่อนๆแล้วก็นะคะมียำนะคะ นะคะยำ อ๋อ ตรงนี้จะมีเขาเรียกว่า ซุปเขาเรียกว่าหน่อไม้นะคะซุปหน่อไม้ ก็ กระเพาะปลานะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาจะขายกระเพาะปลานะคะ แม่ค้านะคะกำลังเตรียมนะคะ ยังไม่เสร็จค่ะเพื่อนๆเขากำลังนะคะ ทำอยู่นะคะเพื่อนๆจ้ะ กระเพาะปลานะคะกำลังเตรียมนะคะ แม่ค้ายังทำไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราค่อยเดินมาซื้อนะคะ เพราะว่าแม่ค้ากำลังเตรียมอยู่นะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวไปเที่ยวนะคะ ฝั่งโน้นกันนะคะ ว่ามีอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ ขายขนมเค้ก นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ ถ่ายคลิปวิดีโอไปลง YouTube
ได้เลยครับ
ขายอะไรอะคะ ขนมหวาน
ขนมหวานเพชรบุรี
ทำเองมาจากที่ไหนคะเพชรบุรีหรือว่าภูเก็ต
เพชรบุรีครับ
เป็นคนเพชรบุรีเลยเหรอคะ
ของเพชรบุรีครับ
ของเพชรบุรีอ๋อแต่ว่าเราไปรับมาขายเนาะ
ครับใช่
เป็นของเพชรบุรีเพื่อนๆนี่ขนมหม้อแกงนี่เขาทำใหม่ๆไหมวันนี้
ใช่ค่ะทำใหม่ๆเลย
ทำใหม่ๆทุกวันใช่ไหม
ใหม่ๆครับใช่ใช่
ค่ะ
เพื่อนๆที่มีขนมหม้อแกง
อร่อยของเขาดี
แม่ค้ากำลังเตรียมอยู่นะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตถ่ายก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเดินมาซื้อใหม่นะคะเพื่อนๆถ่ายไปฝากเพื่อนในช่อง YouTube เพราะว่าเป็นยูทูบเบอร์อยู่ นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพาเพื่อนๆนะคะ ไปเดินนะคะ รับชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศตลาดนัดนะคะที่ ลานนะคะ เชิงทะเลเพราะว่าอยู่ใกล้นะคะ โรงเรียนเชิงทะเลสวัสดีจ้าขายห่อหมกอะไรคะนี่ห่อหมกปลาเหรอคะ
ห่อหมกปลาจ้า
เพื่อนๆนี่ห่อหมกปลาเนื้อปลา เป็นใช้ปลาอะไรทำอะคะห่อหมก
ปลามงผสมปลาเป้นค่ะ
ปลาเป็นนั่นนะ
จ้า
ปลาเป็นนะคะ
ผสมกัน
ปลามงคงไม่ใช่ปลามงนะคะเพื่อนๆปลาเป็นนะคะเพื่อน
ปลามงผสมกับปลาเป้นค่ะหัวปลามงนะคะแต่ว่า
ๆโหหมก หัวปลามงใช่ไหมผสมกับ
จ้าถ้าหัวปลามง
นี่ห่อละ15 บาทนะคะเพื่อนๆ
ห่อละ 15 บาทหัวห่อ 20
แล้วก็หอม กลิ่นโชยนะคะมาไกลเลยค่ะเพื่อนๆแต่กินหนูสั่งไอ้นั้นข้าวบอบไก่ยันเอาไว้อยู่ไม่น่าจะเย็นเดี๋ยวไปกิน เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวค่อยเดินมาซื้อใหม่เพราะว่าแม่ค้าก็นะคะเพื่อนๆกำลังเตรียมอยู่นะคะตักเตรียมนะคะห่อ20 บาทห่อ15 บาท20 บาทนะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเราเดินไปนะคะไปชมนะคะฝั่งนี้ดีกว่าเพราะว่าจะมีนะคะปลา สวัสดีค่ะแม่ค้ามีอะไรขายบ้างคะวันนี้
มีก๋วยเตี๋ยวลุยสวนมีสลัดโลมีเมี่ยงปลาทูยำแหนมคุกยำขนมจีนจ้า
เนี่ยอุ้ยเมี่ยงปลาทู เมี่ยงปลาทูเพื่อนๆน่าสนใจมากเลย
ค่ะ
พี่เดี๋ยวพี่ก็จะช่วยซื้อแหละแต่ว่าตอนนี้พี่ขอถ่ายวิดีโอไปลง YouTube
ได้ค่ะ
นะคะเพราะว่าเพื่อนๆในช่อง YouTube มี1,000 กว่าคน
แล้วมีลาบหมูแกงเห็ดแกงลาว
อ๋อมีลาบหมูด้วยตรงนี้นะเจ้าเดียวกันหรือเปล่าหรือว่า ของเพื่อนใช่ไหมคนละเจ้านะคะ แม่ค้าก็กำลังตระเตรียมนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นแหนมใช่ไหมแหนมคลุก
ค่ะยำแหนมคุกค่ะ
โอ้เดี๋ยวเอาแหนมคลุกสักห่อนะเพื่อนๆเพราะว่า เดี๋ยวเอาแหนมคลุกห่อหนึ่งเพราะว่าชอบกินแหนมคลุกนะคะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆแม่ค้าสามารถยำได้เลยนะว่างใช่ไหม
ยำได้เลยค่ะ
เอาแหนมคลุกนะคะไม่ต้องเผ็ดมากนะคะ
นะคะใส่
แหนมคลุกใส่หนังหมูด้วยชอบกินมากเลยแล้วก็เป็นแหนมนะเพื่อนๆแหนมคลุกก็จะประกอบไปด้วยนะคะ เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆแม่ตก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  ไม่มีปัญหาแม่ตกแม่ร่วง อะไรมันเข้า เพื่อนๆอุ้ย อะไรนักหนาเรานี่ นะคะเป็น
รสจัดได้นะคะ
รสไม่จัดค่ะนะคะรสไม่จัด ออกเปรี้ยวๆนี้ชอบเปรี้ยวอยู่นะคะเพื่อนๆวิธีการทำแหนมคลุกนะคะเพื่อนๆเรามาชมกันเลยนะคะก็แม่ค้ากำลังนะคะทำแหนมคลุกให้พี่เคเคนะคะเพื่อนๆนะเขาก็จะใส่นะคะน้ำปลาซีอิ๊วขาวมะนาวนะคะเพื่อนๆแล้วก็หนังหมูด้วยนะคะแล้วก็แหนมใช่ไหมคะแหนมที่เขา
ค่ะแหนมสดแต่บ้านรวมสุก
อาจจะ แหนมสดรวนมาแล้วนะเพราะว่า
ใช่ค่ะ จะเป็นสูตร 100%
ก็อร่อยอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆเป็นสูตรนะคะเป็นสูตรแล้วก็ เขาจะมาขายที่นี่ทุกวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะเพื่อนๆที่ลานเชิงทะเลนะคะตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะคะเพื่อนๆอันนี้อะไรเหรอคะเนี่ยเป็นปลา
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ อันนี้จะเป็นแป้งกรอบ
อ๋อแป้งกรอบ
ค่ะมันจะคล้ายๆปลาสุกปลาดุกฟู
ผสมลงไป อ๋อคล้ายๆปลาดุกค่ะเป็นแป้งกรอบนะคะเพื่อนๆวิธีการเพราะว่า นอกจากที่เขาจะใส่นะคะแหนมหนังหมูอะไรต่ออะไรนะคะถั่ว
ใส่ถ้วยหรือใส่ถุงคะ
ใส่ ถุงค่ะใส่ถุงนะคะเดี๋ยวนำไปกินที่บ้านนะคะเพื่อนๆนอกจากนั้นก็เขาก็จะมีนะคะผัก เช่นเขาเรียกว่าผักชีฝรั่งหรือว่าผักชีลาวนะคะเพื่อนๆแล้วก็
ใบ อ่า
มีกะหล่ำปีนะคะสีขาวนะคะเพื่อนๆแล้วก็ หอมแดงซอยนะคะแล้วก็ขิงด้วยที่ขาดไม่ได้ก็คือขิงนะคะเพื่อนๆ ตะไคร้นะคะ จะอร่อยนะคะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆถุงเท่าไหร่คะแม่ค้า
60 บาทค่ะ
60 บาทนะคะกินได้อยู่ <laughs> ถ้าชอบกิน60ก็กินนะคะ ก็นั่นนี่คือแม่ค้านะคะเพื่อนๆเดี๋ยววางก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้นะพี่เคเคก็ กำลังโชว์ให้เพื่อนๆนะคะเห็นเขาเรียกว่าอันนี้เป็น เมี่ยงปลาทูใช่ไหมคะนี่ เมี่ยงปลาทูนะคะเพื่อนๆเมี่ยงปลาทูนะคะกล่องใหญ่80 บาทนะคะเพื่อนๆเมี่ยงปลาทู
สวัสดีค่ะ ถามได้จ้ะ
กล่องใหญ่80นะคะกล่องเล็กก็6กล่องเล็ก60 บาทนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็นะคะ8 นาทีนะคะเพื่อนๆ <laughs> นะครับ7 นาทีครึ่งนะคะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวนะคะ ตลาดนัดนะคะ ที่ลานนะคะเชิงทะเล ตลาดนัดลานเชิงทะเล ตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะคะเพื่อนๆ นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่อยู่นะคะในบริเวณนะคะ เชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะคะหน้าลานนะคะ หน้าโรงเรียนนะคะเชิงทะเลนะคะวิทยาคมนะคะเพื่อนๆก็มาอุดหนุนกันได้นะคะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะวันนี้ พี่เคเคต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ